ลืมแล้วหรือไรนะคะเป็น ep.2 นะคะวันนี้ ครั้งที่แล้วเนี่ยจบตอนที่นางเอกเนี่ยมาเขียนไดอารี่เนาะนางเอกเนี่ยเป็นคนชอบเขียนไดอารี่ก็จะขึ้นเป็นภาษาอิตาเลียนว่า Sì mio caro ใช่จ้าไดอารี่ที่รัก คือเธอเนี่ยพบชายในฝันนะ แล้วเธอก็เขียนไดอารี่แล้วก็เหมือนกับคุยกับชายในฝันนั้นนะในไดอารี่ตลอดเวลานะ จนเธอรู้สึกว่ามันเชื่อมกับจิตวิญญาณนะมันเหมือนกับจิตใต้สำนึกอะว่าเธอต้องเจอเจ้าชายในฝันคนเนี้ย คือเหมือนกับว่าเป็นเจ้าชายน้อยๆของเธอน่ะ ความที่มาเรียเป็นคนที่มีจินตนาการสูงนั่นเอง แล้วเธอก็ไปครั้งที่แล้วนะจบตอนที่มีปัญหากับอานิต้าเนี่ย แล้วเธอก็กลับมาเขียนว่าอานิต้าเนาะว่าอานิต้าเนี่ยเหมือนเป็นแม่มดอะภาษาอิตาเลียนว่า maga ยายแม่มดอานิต้ามากานะคะ ตอนที่เธอไปช่วยร้านของคุณอาเธอที่ชื่อสเตฟานโนนะคะ เป็นร้านกาแฟนะคะอานิต้าเนี่ยเหมือนกับไม่ชอบเธอเลย เพราะว่านางเนี่ยเกลียดคนที่แบบเหมือนกับว่าเป็นคู่แข่งอะว่าก็ว่าเธอมาเรียนาเนี่ยเหมือนกับเป็นเด็กที่มีปัญหาและมีปมก็พยายามจะข่มอะไรเงี้ยแล้วก็เรียนโรงเรียนเดียวกัน แล้วเผอิญมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยพระเอกเนี่ยเข้ามาในร้านแล้วก็มาเห็นสาวน้อยมาเรียเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยพระเอกเป็นหมอแล้วนะคะแล้วก็มาทานข้าวซึ่งร้านของคุณแม่เธอเนี่ยก็ปิดค่อนข้างที่แบบ สองทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยแต่เขามาเลทอะไรเงี้ยแต่ว่าในที่สุดก็ต้องช่วยอ่ะเหมือนกับว่าเขาขอร้องอะไรเงี้ยแล้วนางเอกก็บอกโอ้ยใช่เลยคนเนี้ยแล้วเขาก็มาเขียนในไดอารี่ว่าใช่แล้วที่เขาเคยเห็นในฝันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วในที่สุดเนี่ยก็ไปเจอคือจริงๆพระเอกเนี่ยก็เหมือนกับว่าเหมือนกับโชคชะตาเนาะให้แม่นางเอกเนี่ยไปเจอกับพระเอกที่เป็นหมอเนี่ยมารักษานางเอกเพราะนางเอกเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคนที่พูดติดอ่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยในที่สุดเรื่องราวมันก็เหมือนกับไปถึงตอนเพราะว่ามันเป็นเรื่องสั้นน่ะมันก็ข้ามช็อตไปว่านางเอกเนี่ยก็ได้ออกจากการที่เขาโตขึ้นแล้วเนี่ยเขาก็ไปเป็นหมอนะเป็นจิตแพทย์อะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็กลับมาที่ร้านอีกก็มาเสิร์ฟอาหารให้พระเอกนี่แหละ แต่ความที่อานิต้าเนี่ยก็พยายามจะเป็นคู่แข่งแต่ว่าความที่นางเอกเนี่ยเป็นคนเรียนหนังสือเก่งไงเขาก็เลยแบบสู้ไม่ได้ แล้วก็พระเอกเนี่ยก็เหมือนกับช่วยเหลือนางเอกมาตลอดเรื่องการไปรักษาจนนางเอกหายเนาะจากการติดอ่างอะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่าต้องไปรักษาที่ในต่างประเทศ ซึ่งพระเอกจบมาอันนี้ต้องเล่าตอนต่อไปอีกแล้ว เพราะว่าเนี่ยมันหมดเวลา 3 นาทีแล้วนะคะ